ลองลองลองคิดดูนะครับว่าหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยประเทศไทยต้องเลือกครับว่าเราจะเข้าข้างไหน
ค่ะ อืม
นะข้างหนึ่งคือมีคอมมิวนิสต์ก็คือสหภาพโซเวียตกับจีนอีกข้างสหรัฐอเมริกา
ค่ะ
อ่ะให้สองคนนี้เลือกก่อนถ้าอยู่ในยุคนั้น
โอ้โหหนูต้องเลือกโลกเสรี
เสรี
เออก็เลือกอเมริกาใช่ไหมแต่ว่าเราสามารถตัดขาดจากจีนได้ไหมไม่ได้
ค่ะ ไม่ได้อีก
ประเทศไทยก็ นี่เราต้องรักษาสายใยเอาไว้ที่ปรึกษาจอมพลปชื่ออาจารย์มั่นพัฒโนไทยเอางี้เราใช้วิธีซื้อใจคนจีนด้วยการส่งตัวประกันไปเหมือนหนังจีนไหมเขาจะได้เชื่อใจเราว่าถึงเราจะอยู่กับอเมริกาแต่เราเนี่ยจริงใจที่จะอยู่ใกล้จีนอาจารย์มั่นพัฒโนไทยท่านส่งลูกชายและลูกสาวของท่านไปเป็นตัวประกันที่จีนไปปั๊บจีนฉลาดพอครับท่านโจเอินไหลพูดว่าเรารู้ว่าเพื่อนเราที่ชื่อว่าไทยอยากทำอะไรเพราะฉะนั้นเรารับเด็กสองคนนี้เป็นลูกบุญธรรม
ค่ะ อ๋อ
ก็เลยกลายเป็นการบอกจีนว่าประเทศไทยอยู่ข้างอเมริกาแต่เรายังคงเป็นเพื่อนกันนะครับ
อืม
พออเมริกาเปิดสัมพันธ์กับจีนประเทศไทยก็เลยมีสายใหญ่และเดินหน้าหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ท่านก็เลยเดินทางไปเปิดสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนเหตุการณ์นี้ห้าสิบปีที่แล้วพอดี
โอ้โห
ดูสิครับเห็นไหมครับว่าเมาไหมล่ะอันนี้ไม่ใช่วิชาการนะครับ
เออ
น้องๆที่เห็นเป็นยาขมเฮียเรียกโปรเจกต์ที่เฮียทำประวัติศาสตร์ว่าเปลี่ยนยาขมให้เป็นขนมหวานครับ
อืม